ถ้าพูดถึงรถหุ้มเกราะทางทหาร คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะนึกถึงแค่รถเหล็กที่ติดเกราะหนักเพียงเท่านั้น ซึ่งดูไม่ต่างอะไรจากกล่องเหล็กเคลื่อนที่ได้ และไม่น่าตื่นตาตื่นใจสักเท่าไรนัก แต่ในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปจัด สิบ อันดับรถหุ้มเกราะทางทหาร ตั้งแต่รถ เอ พี วี รถ เอ เอส วี รถ เอ เอ็ม วี ไปจนถึงรถ ไอ เอฟ วี ที่ทันสมัย และมีราคาแพงที่สุดในโลกณขณะนี้ ซึ่งแต่ละคันต่างก็มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวล้ำยุค เหมือนหลุดออกมาจากหนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์ก็ไม่ผิดนัก และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราเริ่มต้นกันที่ เบื่อไหมกับโฆษณากวนใจระหว่างดู YouTube ลองนี่เลย YouTube Premium จาก Doggy พี เอ็ม โปรเด็ดสุดคุ้ม โดยมีราคาเริ่มต้นสบายกระเป๋าแบบไม่ต้องคิดเยอะ เพียงแค่หลักสิบเท่านั้น แถมมีแอดมินให้บริการตลอด ทำให้สามารถใช้งานได้ง่าย หมดห่วงกับปัญหารบกวนใจ หากคุณผู้ชมสนใจติดต่อได้เลยที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม ถ้ายิ่งบอกว่ามาจากช่อง Mister Naoindy จะได้รับการบริการที่สุดพิเศษยิ่งกว่าเดิมด้วยนะจะบอกให้ อันดับที่ สิบ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด Guardian ยานเกราะลาดตระเวนติดอาวุธที่ดูยังไงก็นึกถึงรถจากโลกอนาคต มันมีความดุดันแบบเงียบๆ และไม่ได้พยายามที่จะดูเท่ แต่กลับเท่แบบไม่ต้องพูดเยอะ มันถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทสัญชาติสหรัฐอเมริกา ซึ่งตัวรถมีขนาดกระทัดรัดกว่ารถ เอ็ม อาร์ เอ พี รุ่นใหญ่ แต่กลับอัดแน่นด้วยระบบป้องกันที่น่าเชื่อถือ ไม่ว่าจะเป็นการต้านกระสุน หรือแรงระเบิดจากกับระเบิดและ ไอ อี ดี ก็สามารถเอาอยู่ ซึ่งทำให้ เอ เอส วี รถชนิดนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงสูง จุดแข็งของ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด คือความคล่องตัว ใช้งานง่าย และปรับตัวได้ดีกับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ในปัจจุบันรถคันนี้ได้กลายเป็นตัวเลือกหลักของทหารสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในภารกิจลาดตระเวน ภารกิจคุ้มกันขบวน หรือแม้แต่ภารกิจรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ขัดแย้งเช่น อิรักและอัฟกานิสถาน และด้วยประสิทธิภาพที่ถูกพิสูจน์มาแล้วในสนามรบจริง ทำให้ประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาหลายแห่ง ก็ตัดสินใจสั่งซื้อรถชนิดนี้เข้าประจำการในกองทัพของตนเช่นกัน ส่วนของราคา เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด Guardian คันนี้มีราคาประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์หรือราว ห้าสิบ ล้านบาทไทยต่อคัน ซึ่งเมื่อเทียบกับสมรรถนะและความสามารถที่ให้มา ก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าแบบสุดๆเลยทีเดียว อันดับที่ เก้า Lynx เค เอฟ สี่สิบเอ็ด จากเยอรมนี Lynx เค เอฟ สี่สิบเอ็ด คือรถรบทหารราบยุคใหม่จากไรเมทัลของเยอรมนี มันโดดเด่นด้วยแนวคิดการออกแบบแบบโมดูล่าที่สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้ตามต้องการ สามารถติดตั้งป้อมปืนล้านเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ พร้อมปืนอัตโนมัติ สามสิบ หรือ สามสิบห้า มิลลิเมตร รวมถึงสามารถรองรับการติดตั้งจรวดต่อสู้รถถัง ระบบเซ็นเซอร์รอบคัน และระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย ภายในตัวถังรถสามารถจุกำลังพลประจำรถได้ สิบเอ็ด นาย ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า ซึ่งสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมด้วยระบบเกราะขั้นสูงที่สามารถปรับเปลี่ยน และอัปเกรดได้ตามลักษณะของภารกิจ จึงทำให้มันตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับกองทัพที่ต้องการทั้งความยืดหยุ่น และความพร้อมรบในระยะยาว ด้วยราคาประมาณ สาม ล้านดอลลาร์หรือราว หนึ่งร้อย ล้านบาทไทยต่อคัน จึงทำให้มันไม่ได้เป็นแค่ยุทโธปกรณ์ธรรมดา แต่นี่คือการลงทุนอย่างมีวิสัยทัศน์ที่ตอบโจทย์ทั้งความยืดหยุ่นในการใช้งาน และความพร้อมรบในระยะยาว ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับกองทัพที่มองการไกล และพร้อมเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายบนสมรภูมิในอนาคต อันดับ แปด ปาเทรีย เอ เอ็ม วี จากฟินแลนด์ รถชนิดนี้คือรถลำเลียงพลหุ้มเกราะล้อยางที่ผสมผสานดีไซน์เฉียบล้ำเข้ากับความแข็งแกร่งแบบสแกนดิเนเวียได้อย่างลงตัว ตัวรถดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเส้นสายที่แสดงถึงความแข็งแรงบึกบึน ซึ่งพร้อมรองรับการใช้งานทั้งในรูปแบบ เอ พี ซี สำหรับลำเลียงพล หรืออาจจะติดอาวุธเพิ่มเติมเพื่อกลายเป็น ไอ เอฟ วี ก็ได้เช่นกัน หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของปาเทรีย เอ เอ็ม วี คือความยืดหยุ่นในการปรับแต่ง ไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธ เกราะเสริม หรือภารกิจเฉพาะทาง รถรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้หมด จึงไม่แปลกที่มันจะได้รับความนิยมจากหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่เพียงในยุโรป อย่างโปแลนด์ ฟินแลนด์ โครเอเชีย สวีเดน และสโลวีเนียเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประเทศในตะวันออกกลางอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ไปจนถึงแอฟริกาใต้ และแม้แต่ญี่ปุ่นเองก็ยังเลือกใช้รถชนิดนี้ ถึงหน้าตาจะไม่หวือหวา แต่ถ้าสังเกตดูดีๆ จะเห็นความเท่แบบสุขุมอยู่ในทุกมุมของตัวรถ โดยราคาของปาเทรีย เอ เอ็ม วี จะอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านดอลลาร์หรือราว หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาทไทยต่อคัน ซึ่งจะขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์ และการปรับแต่งเฉพาะภารกิจนั่นเอง อันดับ เจ็ด Puma ไอ เอฟ วี จากเยอรมนี Puma ไอ เอฟ วี จากเยอรมนีมีราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หากคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ราว สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อคัน Puma ไอ เอฟ วี เป็นรถรบที่ล้ำสมัยและแพงที่สุดรุ่นหนึ่ง มีระบบเกราะแบบ modular ที่ปรับเพิ่มความแข็งแกร่งได้ตามภารกิจ พร้อมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ครบครัน ทั้งระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ และระบบตรวจจับภัยคุกคามรอบทิศทาง อาวุธหลักของรถชนิดนี้คือปืนอัตโนมัติ สามสิบ มิลลิเมตร พร้อมด้วยปืนกลรองและท่อสำหรับยิงจรวดต่อต้านรถถัง ตัวรถจะมีน้ำหนักราว สามสิบ ตัน แต่ยังคงความคล่องตัวด้วยระบบขับเคลื่อนและระบบกันสะเทือนที่ดีเยี่ยม รวมถึงมีระบบที่ช่วยป้องกันลูกเรือจากแรงระเบิด ทำให้เป็น ไอ เอฟ วี ที่เหมาะกับกองทัพที่เน้นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเป็นหลัก แม้ว่าราคาจะค่อนข้างสูง แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าด้วยความสามารถ และระบบป้องกันที่สูงกว่า ไอ เอฟ วี รุ่นเก่าอย่างชัดเจน อันดับที่ หก เค ยี่สิบเอ็ด จากเกาหลีใต้ เค ยี่สิบเอ็ด จากเกาหลีใต้คันนี้ เป็น ไอ เอฟ วี ที่โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย และการออกแบบที่เน้นความคล่องตัวสูงที่สุดอีกรุ่นหนึ่ง จุดเด่นที่สำคัญคือความสามารถในการลุยน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งช่วยให้ทหารสามารถปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายได้อย่างไร้ข้อจำกัด ตัวรถใช้วัสดุคอมโพสิตที่แข็งแกร่ง ช่วยเพิ่มความทนทานต่อการโจมตี แต่ยังคงน้ำหนักเบาเพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว เค ยี่สิบเอ็ด ติดตั้งอาวุธหลักเป็นปืนกลอัตโนมัติขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ที่มีความแม่นยำสูง เหมาะสำหรับการต่อกรกับเป้าหมายที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นยานเกราะหรือยานพาหนะของทหารราบ อีกทั้งยังมีระบบป้องกันตัวอย่างครบครัน เช่น ระบบตรวจจับภัยคุกคาม และตอบโต้แบบอัตโนมัติ ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับพลทหารในตัวรถได้อย่างปลอดภัย ด้วยราคาราว แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองร้อยหกสิบห้า ล้านบาทไทยต่อคัน ทำให้ เค ยี่สิบเอ็ด กลายเป็นตัวเลือกที่ลงตัว ระหว่างสมรรถนะ ความทันสมัย และความคุ้มค่า ซึ่งครบถ้วนในแบบฉบับของรถรบหุ้มเกราะสายลุยระดับ ไอ เอฟ วี ชั้นนำ ที่พร้อมตอบสนองทุกภารกิจอย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพสูงสุด อันดับ ห้า บี เอ็ม พี สาม เอ็ม Dragoon จากรัสเซีย รถชนิดนี้เป็นหนึ่งใน ไอ เอฟ วี หรือ Infantry Fighting Vehicle ที่พัฒนาขึ้นจาก บี เอ็ม พี สาม รุ่นดั้งเดิม ซึ่งได้รับการปรับแต่งให้เหมาะกับสงครามยุคใหม่ ทั้งในด้านระบบขับเคลื่อน เกราะ และอาวุธประจำตัวรถ จุดเด่นแรกของรถชนิดนี้คือ ระบบขับเคลื่อนที่เปลี่ยนจากเครื่องยนต์ด้านหลังมาเป็นด้านหน้า ทำให้สามารถบรรทุกกำลังพลได้สะดวกยิ่งขึ้น และปลอดภัยในกรณีถูกโจมตีจากด้านหน้า โดยจะมาพร้อมกับการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล ยู ที ดี สามสิบสอง ทีรุ่นใหม่ ซึ่งมีความแรงประมาณ แปดร้อยสิบหก แรงม้า ทำให้มีแรงขับที่สูงกว่าเครื่องยนต์รุ่นเก่า ตัวรถยังติดตั้งป้อมปืนไร้คนขับแบบ เอ ยู สองร้อยยี่สิบ เอ็ม ซึ่งสามารถติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร พร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลขั้นสูง และยังสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านรถถังได้ ซึ่งช่วยเพิ่มศักยภาพในการต่อสู้กับทั้งเป้าหมายตั้งแต่รถขนาดเล็ก ไปจนถึงรถหุ้มเกราะขนาดหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ราคาจะขยับสูงจาก บี เอ็ม พี สาม รุ่นปกติถึง ห้า เท่า แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือ แพลตฟอร์มที่ครบเครื่อง ทั้งในด้านอำนาจการยิง ความคล่องตัว และระบบป้องกันที่ล้ำสมัย จึงทำให้ ไอ เอฟ วี คันนี้ กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับกองทัพที่กำลังมองหาเทคโนโลยีล้ำหน้า ควบคู่ไปกับความพร้อมรบที่ไว้ใจได้ อันดับที่ สี่ ซี วี เก้าสิบ Mark สี่ จากสวีเดน รถคันนี้เป็นรุ่นล่าสุดของตระกูล ซี วี เก้าสิบ จากสวีเดน ที่ยกระดับทุกด้านให้เทียบชั้น ไอ เอฟ วี แถวหน้าของโลก ทั้งในด้านระบบควบคุมการยิงที่แม่นยำ เกราะที่สามารถป้องกันแรงระเบิดได้หลากหลายรูปแบบ และเครื่องยนต์ที่ทรงพลังกว่าเดิม ซึ่งให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งพัน แรงม้า ทำให้สามารถรีดความเร็วได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน ตัวรถจะสามารถติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด สามสิบห้าถึงห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งจะแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าแต่ละประเทศ รวมถึงสามารถรองรับระบบป้องกันเชิงรุก เอ พี เอส และมีเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถติดตั้งโดรนลาดตระเวน และยังสามารถติดตั้งระบบควบคุมหุ่นยนต์สำหรับใช้ในการร่วมปฏิบัติการได้อีกด้วย ซึ่งสมรรถนะที่กล่าวไปข้างต้นทำให้ ซี วี เก้าสิบ Mark สี่ ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถหุ้มเกราะเคลื่อนที่ติดอาวุธ แต่ยังคือแพลตฟอร์มแห่งอนาคตที่พร้อมเชื่อมต่อเข้ากับสงครามยุคดิจิทัลได้อย่างไร้รอยต่อ จึงทำให้ ซี วี เก้าสิบ Mark สี่ มีราคาที่สูงถึง เก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามร้อย ล้านบาทไทยต่อคัน ซึ่งถือว่ามีความคุ้มค่าสำหรับกองทัพที่ต้องการความทันสมัย และความยืดหยุ่นในการรบระดับสูงสุด อันดับที่ สาม Namer ไอ เอฟ วี จากอิสราเอล Namer ไอ เอฟ วี จากอิสราเอล คือหนึ่งในยานเกราะที่แพงและแข็งแกร่งที่สุดอีกคันหนึ่งของโลก ด้วยราคาประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือหากคิดเป็นเงินไทยราว สามร้อยสามสิบ ล้านบาทไทยต่อคัน จึงทำให้มันไม่ได้เป็นเพียงแค่รถลำเลียงพลธรรมดา แต่ถูกสร้างขึ้นจากแชสซีของรถถังหลักอย่างเมอร์คาวา ซึ่งทำให้ตัวรถมีระดับเกราะที่ทนแรงโจมตีได้มากกว่ารถ ไอ เอฟ วี ทั่วไปอย่างชัดเจน จุดเด่นสำคัญคือระบบป้องกันขั้นสูง ที่ครอบคลุมทั้งเกราะป้องกันแรงระเบิด และระบบป้องกันเชิงรุกแบบโทรฟี่ ซึ่งสามารถตรวจจับและยิงสกัดขีปนาวุธที่พุ่งเข้าหาได้แบบอัตโนมัติ แม้จะไม่ติดปืนใหญ่หลักแบบ ไอ เอฟ วี สายลุยทั่วไป แต่มันก็สามารถติดตั้งป้อมควบคุมระยะไกล พร้อมปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร รวมถึงยังสามารถติดตั้งระบบจรวดต่อต้านรถถังได้อีกด้วย ซึ่งภายในของรถชนิดนี้จะสามารถบรรทุกกำลังพลพร้อมอุปกรณ์ได้สูงสุดถึง เก้า คน และอีกจุดขายหลักที่แท้จริงของ Namer ไอ เอฟ วี คือประสิทธิภาพในการเอาตัวรอดของพลประจำรถ มันถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อสมรภูมิที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกับระเบิด ทุ่นระเบิด หรืออาวุธต่อต้านรถถังทุกชนิด ด้วยความแกร่งและเทคโนโลยีระดับแนวหน้า จึงทำให้ราคาของมันสูง แต่ก็สะท้อนถึงความปลอดภัยที่ยากจะหาใครเทียบได้ในระดับเดียวกัน อันดับที่ สอง Ajax จากอังกฤษ Ajax จากอังกฤษเป็นหนึ่งในยานเกราะสายล้ำที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การรบในยุคสมัยใหม่ ด้วยราคาประมาณ สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยราว สี่ร้อย ล้านบาทต่อคัน จึงทำให้มันเป็นอีกหนึ่งใน ไอ เอฟ วี ที่เกือบจะแพงที่สุดในโลกณขณะนี้ ตัวรถใช้พื้นฐานจาก Escort สอง พร้อมเกราะแบบ modular ที่สามารถเพิ่มระดับการป้องกันได้ตามภารกิจ เสริมด้วยระบบตรวจจับรอบทิศทางที่สามารถตรวจภัยคุกคามได้ก่อนที่ศัตรูจะเข้าถึง มีอาวุธหลักคือปืนกลอัตโนมัติ ซี ที เอ ไอ International ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งใช้กระสุนแบบ telescope ที่ทรงพลังและกินพื้นที่น้อย โดยจะมาพร้อมกับระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยแบบดิจิทัล และระบบกล้องความละเอียดสูงที่มองเห็นได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงความสามารถในการลาดตระเวน การสื่อสาร และการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ จึงทำให้ Ajax ไอ เอฟ วี กลายเป็นศูนย์กลางของข้อมูลภายในสนามรบ ในอดีต รถชนิดนี้แม้จะเจอปัญหาด้านเสียงรบกวน และแรงสั่นในช่วงต้นของการผลิต แต่การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ก็ผลักดันให้ Ajax กลายเป็น ไอ เอฟ วี ที่พร้อมชนกับคู่แข่งระดับท็อปของโลก ทั้งในแง่การรบและการเอาชีวิตรอดในแนวหน้าของสนามรบ และก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง Boxer ไอ เอฟ วี จากเยอรมนีและเนเธอร์แลนด์ Boxer ไอ เอฟ วี คันนี้คือหนึ่งในรถรบทหารราบที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก ด้วยราคาประมาณ สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคัน หรือราว สี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าแพงที่สุดในรถกลุ่ม ไอ เอฟ วี ที่มีอยู่ณขณะนี้ แต่ก็มาพร้อมเทคโนโลยีที่เหนือชั้นสุดๆ จุดเด่นของมันคือการออกแบบแบบ modular ซึ่งมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงภารกิจได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถรบทหารราบ รถสั่งการ รถพยาบาล หรือแม้แต่รถสำหรับติดตั้งระบบยิงจรวดก็เป็นได้ไม่ยาก เพียงแค่สลับโมดูลด้านหลังเท่านั้น ตัวรถใช้เกราะหลายชั้นที่ผสมผสานวัสดุสมัยใหม่ ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับกำลังพล และยังรองรับระบบป้องกันแบบ Active และระบบตรวจจับรอบทิศทางได้อย่างเต็มรูปแบบ อาวุธหลักสามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการ ตั้งแต่ปืนกลอัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ไปจนถึง ห้าสิบ มิลลิเมตร และยังสามารถติดตั้งจรวดต่อต้านรถถังเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกด้วย แม้จะมีราคาที่สูงมาก แต่หลายประเทศในยุโรปก็ยังเลือกใช้งาน ไอ เอฟ วี ชนิดนี้ เนื่องจากความคุ้มค่าระยะยาวในด้านความยืดหยุ่น การป้องกันที่ยอดเยี่ยม และศักยภาพการรบที่หลากหลาย จึงทำให้ Boxer ไอ เอฟ วี เปรียบเสมือนกับแพลตฟอร์มยุทโธปกรณ์แห่งอนาคต ที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสงครามรูปแบบใหม่ได้อย่างแท้จริง รับชมจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา